เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายจตุพร พรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวถึงทิศทางการเมืองหลังสภาโหวตเลือกนายมูฮัมหมัดนอมะทา สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเกิดจากแนวคิดของพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้ต้องการให้เกิดภาพความขัดแย้งระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งยืนยันจะเดินหน้าเจรจาต่อรองต่อตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยวางให้นายสุชาติตันเจริญ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร ก่อนจะมีมติเสนอชื่อบุคคลจากพรรคอื่น เพื่อยุติปัญหาดังกล่าว ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างสองพรรคมาตั้งแต่ต้น เนื่องจากพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเป็นคู่แข่งทางการเมืองที่ชัดเจนตั้งแต่เลือกตั้ง จากการประเมินสถานการณ์ทางการเมือง ณ ตอนนี้นายจตุพรยังมั่นใจเช่นเดิมว่าตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นใครไม่ได้นอกจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ เชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นผู้ชนะการโหวตเสียงข้างมากในสภาเป็นอันดับหนึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่ถูกเสนอเป็นคนแรก ซึ่งลำดับแรกที่จะถูกเสนอคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่เชื่อว่าจะได้คะแนนเสียงสนับสนุนไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภามาจากพรรคร่วมเดิมคือสามร้อยสิบสองเสียงในจำนวนนี้ต้องลบเสียงของประธานสภาออกหนึ่งเสียงจะเหลือเพียงสามร้อยสิบเอ็ดเสียงซึ่งเชื่อว่าสวหรือสมาชิกวุฒิสภาจะให้การสนับสนุนไม่ถึงสิบเสียงหากเป็นเช่นนี้แล้วอาจจะมีการโหวตใหม่เป็นครั้งที่สองซึ่งคะแนนก็อาจจะไม่ต่างกันมากจึงทำให้นายพิธาไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้หลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินและแพทองธารชินวัตรชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามลำดับซึ่งเชื่อว่าคะแนนสนับสนุนจะไม่ต่างจากคะแนนเสียงของนายพิธาจนสุดท้ายแล้วในสภาก็จะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐชิงตำแหน่งซึ่งมั่นใจว่าจะได้คะแนนเสียงมากที่สุดในสภาส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีจำนวนที่นั่งสสมากที่สุดในกลุ่มขั้วอำนาจเดิมจะยังไม่ได้รับการสนับสนุนหรือคะแนนเสียงในสภาเกินกึ่งหนึ่งในยุคนี้แม้ว่านายอนุทินจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลากหลายพรรคการเมืองก็ตามนายจตุพรยังวิเคราะห์การเมืองต่ออีกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการพลิกขั้วการเมืองหรือสลายแปดพรรคร่วมเดิมกับพรรคก้าวไกลเพื่อให้เกิดเสียงข้างมากและสนับสนุนพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมีความเป็นไปได้ยากที่จะเกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนื่องจากไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้หากจัดตั้งไม่กี่เดือนก็คงต้องยุบสภาซึ่งไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นต้องจับตาแปดพรรคร่วมกับพรรคก้าวไกลณตอนนี้โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญกับสถานการณ์การเมืองปัจจุบันว่าสุดท้ายแล้วจะมีการพลิกขั้วมาร่วมจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ซึ่งต้องยอมรับว่าหากเพื่อไทยจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือสนับสนุนพลเอกประวิตรอาจจะส่งผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยในระยะยาวเพราะประชาชนบางส่วนอาจไม่พอใจอย่างยิ่ง